สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนมาเจอกันอีกแล้วนึกว่าจะไม่ได้เจอกันซะแล้วนึกล่ำลากันไปตั้งแต่ภาคเช้านะคะวันนี้ภาคบ่ายเจอกันเรื่องการลบจำนวนคละก็ทำคล้ายๆกันกับตอนเช้านะคะแต่ว่ามันจะมีข้อสำคัญอยู่ตรงที่ว่าการลบห้ามสลับตัวตั้งกับตัวลบเด็ดขาด และเด็กๆจะต้อง นำตัวมากตั้งลบด้วยตัวน้อยห้ามสลับกันนะคะมาเริ่มกันเลยตัวอย่างจำนวนเต็ม2เศษ5ส่วน6ลบด้วยจำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน6เวลาเขียนวิธีทำเสร็จปุ๊บลอกโจทย์ลงไปก่อนนะคะเศษจำนวนเต็ม2เศษ5ส่วน6ลบด้วยจำนวนเต็ม1เศษ2ส่วน6ข้อนี้ตัวอย่างนี้ในกรณีที่ตัวส่วนเป็น6เท่ากันและตัวส่วนมันเท่ากันเราจะต้องทำจำนวนคละให้มันไปอยู่ในรูปของเศษเกินก่อนนี่นะ สูตรเดิมหน้าคูณล่างบวกบนตัวส่วนคงเดิม เอา2คูณ6ได้12 12ไปบวก5เป็น17หนูก็ได้เลย17ส่วนคงเดิมคือเลข6โอเคไหมคะต่อมาลบด้วย เปลี่ยนให้มันไปเป็นเศษเกิน สูตรเหมือนเดิมหน้าคูณล่างบวกบนส่วนคงเดิม1คูณ6ด้วย6ได้6 6ไปบวก2ได้8เศษ8ส่วน6พอได้แบบนี้เสร็จปุ๊บ ส่วนเท่ากันแล้วบรรทัดที่1โอเคไหมคะบรรทัดที่1ทำส่วนให้เท่าเสร็จปุ๊บ ส่วนเท่ากันไม่ได้ทำส่วนให้เท่าเมื่อกี้ทำคะให้ไปเป็นเศษเกินเฉยๆเสร็จปุ๊บเราเอาตัวข้างบนตัวเศษลบกัน17ลบ8เหลือ9 6ก็ยังเขียนไว้เหมือนเดิมเพราะว่า ตัวส่วนเราคงเดิมดังนั้นเวลาจะตอบแบบนี้ตอบยังไม่ได้ห้ามตอบสัปดาห์ที่แล้วมีคนตอบมาให้คุณครูเยอะแยะเลยซึ่งใครตอบแบบนี้มาคะแนนไม่เต็มนะคะ เพราะว่า9ส่วน6ยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำหนูต้องทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำก่อนตอบนะคะ9กับ6ใครรู้บ้างว่ามีจำนวนนับไหนที่สามารถหารทั้งเศษและส่วนได้ลงตัว ให้เวลา2วินาที1 2หมดเวลา9กับ6สามารถนำ3หารทั้งเศษและส่วนได้นะคะ3คูณอะไรได้9ก็คือ3คูณ3 3คูณอะไรได้6ก็คือ3คูณ2เป็น6เห็นไหมคะว่าจากเศษ9ส่วน6ตัวเลขที่มากสามารถลดทอนให้เหลือเศษ3ส่วน2ได้โดยการเอาแม่3ไปหารทั้งเศษและส่วน เหลือเศษ3ส่วน2แต่เศษ3ส่วน2เนี้ยก็ยังตอบไม่ได้อยู่ดีเพราะว่าอยู่ในรูปของเศษเกินหนูต้องเปลี่ยนเศษเกินตัวนี้ให้ไปเป็นจำนวนคละ พอเปลี่ยนเป็นคละหนูก็ท่องสูตรคูณแม่2 2คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ3ก็คือ2 1เป็น2 2กับ3ลบกันเหลือ1ส่วนไม่ต้องคิดเลยเพราะว่าส่วนยังเป็นเลขเดิมคือเลข2ดังนั้นข้อนี้ได้คำตอบแล้วตอบออกมาเป็นจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน2โอเคไหมคะ ถ้าเป็นเศษเกินให้ตอบจำนวนคละแต่ถ้า อยู่ในรูปของเศษส่วนที่ยังไม่เป็นรูปอย่างง่ายก็คือยังไม่เป็นรูปเศษส่วนอย่างต่ำทำให้เป็นอย่างต่ำก่อนนะคะต่อมา จำนวนเต็ม 2 เศษ3ส่วน 6 ลบด้วยจำนวนเต็ม 1 เศษ 1 ส่วน 12แบบนี้คือส่วนที่ยังไม่เท่า ต้องทำส่วนให้เท่ากันด้วยถึงจะลบกันได้นะคะ เริ่มจากเขียนโจทย์จำนวนเต็ม2เศษ3ส่วน6ลบด้วยจำนวนเต็ม1เศษ1ส่วน12เท่ากับ เริ่มจากการทำให้อยู่ในรูปของเศษเกินทั้ง2ก้อนนี้เลยจะทำให้เป็นเศษเกินแล้วนะคะ2คูณ6ได้12 12ไปบวกกับ3ได้15ส่วนยังคงเดิมคือเลข6โอเคไหมคะนี่นะต่อมาเขามีลบใช่ไหมเราก็ใส่ลบต่อมา12มาคูณ1ก็ได้12แล้วค่อยเอาไปบวกกับ1ข้างบนก็จะเป็น13ส่วน12พอเปลี่ยนเป็นเศษเกินเสร็จปุ๊บให้หนูทำส่วนให้เท่าในที่นี้จะทำเศษ15ส่วน6ให้ส่วน6มันกลายเป็น12เราก็จะใส่วงเล็บครอบมันเศษ15ส่วน6คูณบนล่างลบด้วยเศษ13ส่วน12คุณครูจะใส่ในรูปแบบนี้ไว้ก่อนแล้วค่อยหาเลขลงไปใส่6คูณอะไรหน้าได้12ก็คือ6 1 6 6 2 12ก็คือ6คูณ2ใช่ไหมคะ6คูณ2ก็คูณลงไปทั้งเศษและส่วนเลย15คูณ2ได้เท่าไหร่เอ่ยแม่15ไม่เคยท่องเลยแต่การคูณ2ก็คือการเพิ่มขึ้นไปอีกเท่าหนึ่งก็คือ15บวกกัน2ตัว15บวก15ก็คือ30 6คูณ2ก็คือ12ลบด้วย13ส่วน12พอถึงแบบนี้แล้วง่ายเลยเด็กๆเอา30ลบ13เหลือเท่าไหร่คะเหลือ17ใช่ไหมคะส่วนด้วย12แต่แบบนี้ตัดทอนไม่ได้ตัดทอนไม่ได้แต่17มันมากกว่า12ตอนนี้มันเป็นอยู่ในรูปเศษเกินต้องเปลี่ยนให้มันไปเป็นจำนวนคละการเปลี่ยนจำนวนคละไม่ต้องไปตั้งหารอะไรแล้วมันจะช้าหนูท่องสูตรคูณแม่12เลย12คูณอะไรได้ใกล้เคียงกับ17มากที่สุดก็คือ12คูณ1ได้12 17กับ12ลบกันเหลือเท่าไหร่คะเหลือ5ก็ใส่เป็นตัวเศษตัวส่วนข้างล่างตรงนี้ไม่ต้องคิดมากเลยเพราะมันคงเดิมก็คือเลข12นั่นเองสรุปคำตอบข้อนี้ตอบจำนวนเต็ม1เศษ5ส่วน12โอเคไหมคะใครทำได้แล้วส่งมาให้ดูทางไลน์อย่าลืมคุณครูจะฝากแบบฝึกหัดไว้ในไลน์เหมือนเดิมนะคะให้เด็กๆเข้าไปทำเหมือนเดิมทำให้ถูกนะรอบนี้เวลาตอบถ้าเป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละแต่ถ้าอยู่ในรูปที่มันจะต้องตัดทอนหรือว่าหาเลขมาหารได้เนี่ยหารให้มันลดลงตอบให้มันน้อยที่สุดเท่าที่จะตอบได้โอเคไหมคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ